นะนำตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับ ธงน้อยลูกบ้านใหญ่ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็20กว่าวันครับ
ซ้อมอยู่ที่
ที่เด็ด
ออกมาซ้อมทีเด็ด 99 แล้วมีใครเป็นคู่ป้องคู่ซ้อมมาที่นั่น
99 ครับผม ก็มีพี่ที่ช่วยปามครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
22ครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่
178 79นะครับ
น้ำหนักไปปล่อยมากี่กิโลครับ
วัยก็63 64 ได้
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็ได้หมดนะครับได้ทุกรูป
ครบทุกอย่างนะแล้ววันนี้เราเจอกับธนูเพชรไม่เคยเจอกันด้วย
ครับผม ไม่เคยครับไม่เคย
ไฟต์นี้ไฟต์แรก
ครับ
และได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ก็เขาก็เป็นมวยเข่าอะครับต้องเดินเหมือนกัน
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไงมา
ก็ตามเกมไปเรื่อยๆนะครับ
ก็ค่อยๆไปตามสไตล์เราเนาะ
ครับผม
เราวันนั้นต่อยไฟต์สุดท้ายไว้ที่นี่วันนั้นเจอใครนะ
ใช่ เจอกับพี่โยธินครับ
เป็นไงวันนั้น
ก็พลิกพี่พลิกชนะเขามาครับ
พ ลิกชนะเข้ามาเนาะก็เลยวันนี้เลยได้มีรายการต่อเลย
ครับผม
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ไป128เนี่ยครับ
แล้วอ๋อวันนี้128เหมือนกันก็คือไม่มีปัญหาเลย
ครับผม ไม่มี
สบายสบาย
ครับผม
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็วันนี้ฝากเป็นแรงใจแรงเชียร์ด้วยครับ ผมสู้เต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่แน่นอนเนาะครับผมขอบคุณน้องชายครับ
ครับผม